เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับ Vios 1.5 S เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวท็อป สวยเลยสีสันเงาฉ่ำห้องเครื่องเดิมๆขาหน้าบางๆครับบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก ล้อ TE 37 สวยๆครับยางดอกหนาๆพร้อมใช้เลขไมล์เพียง 300,000 เท่านั้นเอง โดยรวมแล้วรถพร้อมใช้งานได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่บางปะอินสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจให้ครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในเบาะหนังดำ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าไมล์ดิจิตอลนะครับคันนี้ตัวท็อปไมล์ดิจิตอลพวงมาลัยแต่ง หน้าเดิมหลังเดิมครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักช่วงล่างดีตะเข็บซอกมุมรอยพับยังอยู่ครบนะครับ กับราคา 69,000 บาท 1.5S ตัวท็อปปี 2005 สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ